รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
มันสำคัญมาก ที่เราจะไม่ทำในสิ่งที่ถูกต้องเวลามีคนมองดูเราอยู่ แต่ฉันคิดว่ามันสำคัญยิ่งกว่านั้นอีก ถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องตอนที่ไม่มีใครเห็น นอกจากพระเจ้า และพระองค์มองดูเราเสมอ ตอนที่ฉันเริ่มทำภารกิจนี้ เมื่อ 35 ปีที่แล้ว พระเจ้าทรงใส่บางอย่างในใจของฉันอย่างหนักแน่น และจริงๆแล้ววันนี้ฉันจะสอนคุณเรื่องอื่น แต่ฉันรู้สึกว่าพระเจ้าอยากให้ฉัน สอนคุณ ในสิ่งที่ตรัสกับฉัน เมื่อ 35 ปีที่แล้ว พระองค์ตรัสว่า เราจะบอกเจ้า3สิ่งและถ้าเจ้าทำมัน เราจะอวยพรภารกิจของเจ้าทำทุกอย่างที่คุณทำด้วยความล้ำเลิศเสมอ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์อยู่เสมอ ให้รักษาคำพูด และอย่าใช้เงินที่เข้ามาในภารกิจของเจ้าอย่างสุรุ่ยสุร่าย พระเจ้าตรัสกับฉัน ใส่คำพูดบางอย่าง ในใจฉันเช่น ถ้าเจ้ามีส่วนร่วมในการสอนในคริสตจักรเล็กๆ เจ้าก็จะไปและทำ สมัยนั้นเราเรียกว่าแคมป์ประชุม และเจ้าจะมุ่งมั่นที่จะทำ และถ้ามีงานสอนที่ใหญ่ขึ้นมาอีกระหว่างนั้น แต่ก็ยังรักษาการสอนสำหรับที่แรกอยู่ พระองค์ตรัสว่าเราจะเอาการทะเลาะวิวาทออกจากชีวิตของเจ้า ออกจากงานพันธกิจ และออกจากชีวิตแต่งงานของเจ้า อย่าไปสอนในขณะที่เจ้า โกรธอยู่ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหม การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีพระพรและการเจิมอยู่ในนั้น สดุดีบทที่ 133 ไม่ได้พูดว่ามีพระพรหรือมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเท่านั้น แต่ที่นั่นเราจะได้พบกับการเจิม และในวันนี้ฉันจะมาสอนสิ่งแรกจาก3สิ่งซึ่งก็คือ ความล้ำเลิศ และฉันจะเรียกว่าถูกเลือกให้เป็นคนที่ล้ำเลิศ และที่ฉันบอกว่าถูกเลือกเพราะว่าถ้าเราถูกเลือกให้เป็นคนที่ล้ำเลิศ เนื้อหนังก็จะกลายเป็นครึ่งครึ่งกลางกลางครึ่งครึ่งกลางกลางหมายถึงครึ่งทางระหว่างความสำเร็จกับความล้มเหลว และฉันอยากจะบอกว่าทุกวันนี้เราอาศัยอยู่ในโลกครึ่งๆกลางๆและก็แย่ลงเรื่อยๆและมันขึ้นอยู่กับเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนที่ไม่เชื่อมันขึ้นอยู่กับเรา ผู้เชื่อทุกคน ที่จะเป็นแบบอย่าง สำหรับพวกเขาที่จะทำตามไม่ใช่เราจะไปทำตามเขาแต่เราจะต้องเป็นแบบอย่างให้คนทำตามและเรามีคนมากพอถ้าทุกคนจะทำ คุณได้ยินไหมเรามีคนมากพอ คือเรามีคริสเตียนอยู่ทั่วโลกมีคริสเตียนมากพอ ถ้าทุกคน ตั้งใจจะเริ่มไม่ใช่แค่ไปโบสถ์แต่ตั้งใจ รับใช้พระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ ยอมถ่อมใจลงอย่างหมดใจ และตั้งใจที่จะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ทำในสิ่งที่อยากจะทำ อาเมนไหม วันนี้ฉันกำลังคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทุกคนสมมุติว่าถ้าทุกคนในนี้ จะตั้งมั่นว่าใน30วันหลังจากนี้ จะทำ ในสิ่งที่ถูกต้อง แทนที่จะทำในสิ่งที่อยากทำ และฉันไม่ได้พูดถึง แค่ความบาป มันอาจจะเป็นความบาปก็ได้แต่ฉันกำลังบอกว่า ทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าถูกต้อง คุณรู้ไหมมันอาจจะเป็นแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น เอาอุปกรณ์สำนักงานกลับบ้าน ใช่ไหม มีคลิปติดกระดาษและยางลบกี่ก้อน หรือปากกากับสมุดโน้ตกี่เล่มที่คุณเอามาจากที่ทำงาน โอเคเราจะเริ่มจากตรงนี้ก็แล้วกัน เห็นไหมมันจะมีทุกครั้งที่เราไม่ได้เป็นคนล้ำเลิศมันจะมีความรู้สึกผิดอยู่นิดหน่อยเสมอ ฉันหมายถึงแค่ นิดหน่อยใช่ไหมสิ่งเล็กๆเหมือนเล็บขบ ในจิตวิญญาณของเรา และเมื่อเราได้เรียนรู้ถึงความรู้สึกนั้น เราก็จะเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ล้ำเลิศจริงๆสมมุติว่าฉันบอกคุณว่าหลังจากการประชุมนี้ฉันจะมีช็อกโกแลตชิพที่ฉันทำเองให้คุณทานที่ล็อบบี้ จะมีกี่คนที่คุณอยากจะแวะมาแล้วก็ชิมมันเพราะคุณชอบคุกกี้ หรือจะมีกี่คนที่แวะมาเพราะอยากจะเจอฉัน <laughs> ลืมเรื่องฉันไปก่อนเพราะเรากำลังพูดถึงคุกกี้อยู่นะ และหลังจากนั้นถ้าฉันบอกว่า ฉันได้เพิ่มส่วนผสมหนึ่งอย่างเข้าไปนิดหน่อย ในส่วนผสมของแป้ง แค่นิดหน่อย ฉันใส่ขี้หมาลงไปประมาณเศษ1/3ช้อนชา แต่ฉันใส่ลงไปและคนในแป้งคุกกี้ หม้อใหญ่มากเลยนะ และคุณก็คงไม่ได้รสชาติมัน คือมัน จะมีสักกี่คนที่ไม่อยากจะชิมคุกกี้ของฉันแล้ว เห็นไหมนั่นคือสิ่งที่เราต้องระวังในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ คุณคงเข้าใจฉันนะ เราจะต้องไม่เป็นคริสเตียนที่มีสิ่งของฝ่ายโลก นิดหน่อยในตัวเรา เราไปนมัสการที่โบสถ์วันอาทิตย์และทำตัวเหมือนมารซาตานในระหว่างอาทิตย์ หรือเราไปโบสถ์วันอาทิตย์แต่พอวันจันทร์เราก็นั่งนินทาเกี่ยวกับเจ้านายของเราพูดไม่ดีบ่นเรื่องงานอิจฉาและทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานของเรา เราอยากจะเป็นคนที่ดีเลิศ เราต้องเลือกที่จะเป็นคนที่ดีเลิศและความล้ำเลิศไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่พูดถึงสิ่งที่คุณมีและใช้มันทำสิ่งต่างๆด้วยสุดความสามารถของเรา คุณอาจมีรถคันเก่า มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ต้องดูแลมัน ใช่ มันเป็นตัวอย่างที่ดีมาก บางคนอาจจะคิดว่าฉันอยากจะได้รถคันใหม่แต่ถ้าคุณทำความสะอาดและดูแลรถคันเก่าของคุณให้ดีคุณอาจจะไม่ต้องซื้อรถคันใหม่ก็ได้ มันสำคัญมาก ที่เราจะไม่ทำในสิ่งที่ถูกต้องเวลามีคนมองดูเราอยู่ แต่ฉันคิดว่ามันสำคัญยิ่งกว่านั้นอีก ถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องตอนที่ไม่มีใครเห็น นอกจากพระเจ้า และพระองค์มองดูเราเสมอ มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ท้าทายให้ฉันทำกับตัวเอง และฉันทำสิ่งนี้เพราะฉันรู้สึกว่าพระเจ้าใส่ไว้ในใจของฉัน เวลาที่ฉันอยู่บ้านและฉันเอาของต่างๆออกมาใช้ และตั้งใจจะเอามันเก็บเข้าที่ และมันก็น่าประหลาดใจมากที่ห้องนั้นมันแตกต่างจากครั้งแรกที่คุณเข้ามา คือฉันประหลาดใจมากเหมือนพวกเราผู้หญิงที่เข้าห้องน้ำและเรามีเครื่องสำอางหวี3อันไดร์เป่าผม เครื่องหนีบผม โลชั่นครีมบำรุง และของอีกเยอะแยะ และบางครั้งถ้าฉันรีบฉันก็จะไม่เก็บมันให้เรียบร้อย และบางครั้งมันเหมือน พายุเฮอริเคนในห้องน้ำ ฉันเคยใช้เวลา ปิดฝายาสีฟันและเก็บมันให้เรียบร้อย ทำทุกอย่างด้วยความล้ำเลิศ เอาล่ะ มันอาจจะดูตลกสำหรับคุณแต่ฉันเชื่อว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนล้ำเลิศในสิ่งเล็กๆน้อยๆ เราก็จะไม่สามารถเป็นคนที่ล้ำเลิศในสิ่งที่ ยิ่งใหญ่ได้ ดังนั้นเราจะต้องเลือกมัน คุณรู้ไหมเรามีโพสต์ใน Instagram และก็มีใน Facebook ด้วย และทีมงานของฉัน ฉันไม่ได้เป็นคนทำ ทีมงานของฉันจะใส่แคปชั่น ลงไปใน Instagram นี้ และมันก็จะเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันสอน แต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหัวข้อที่ฉันสอน และฉันก็แปลกใจมาก ที่เห็นว่ามีคนมากแค่ไหน ที่เข้ามาดูในหัวข้อ แต่ละอัน เมื่อไม่นานมานี้หัวข้อการศึกษาพระคัมภีร์ มีคนดาวน์โหลด 42,000 คน และอีกอันคือ พักผ่อนและอยู่เฉยๆ และมีคนดาวน์โหลดถึง 300,000 คน เอาล่ะ มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเราบ้าง เมื่อเห็นหัวข้อการศึกษาพระคัมภีร์ มีแค่1 ใน 4 คนเท่านั้นที่สนใจในหัวข้อนี้ แต่พอเป็นพักผ่อนและนั่งเฉยๆ ทุกคนก็ชอบมัน ลูกชายของฉันเคยอยู่ที่บ้านฉัน เขาเป็นเด็กสำหรับเราแต่เขาจะครบ 43 ปีเร็วๆนี้ และเขาเป็นคนขี้เล่น เขาชอบเปิดเพลงคันทรีและฉันคิดว่าเขากำลังเต้นท่าอะไรสักอย่างและชวนฉัน มาเร็วแม่ มาเร็ว มาเต้นกับผมหน่อย เขาคงคิดว่าฉันเต้นไม่ได้หรือไม่อยากเต้น แต่ฉันก็ลุกขึ้นและเริ่มเต้นกับเขา เริ่มเต้นกับเขาขยับเท้าซ้าย ขยับเท้าขวา และทำมืออย่างนี้ ทำมืออย่างนั้น แล้วเขาก็อัดวิดีโอไว้ด้วย และโพสต์ลงใน Facebook โอเคเอาล่ะ คุณพร้อมหรือยัง วิดีโอนั้นมียอดวิวถึง1 ล้านคนเลยทีเดียว จริงๆแล้วมันก็สนุก แต่มันทำให้ฉันโมโห ที่เห็นคนสนใจในการเต้นตลกๆของฉันมากกว่า การศึกษาพระคัมภีร์ หรือบางทีนี่อาจจะไม่ใช่งานของฉัน หรือฉันอาจจะต้องเต้นบ่อยๆ หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เหตุผลที่ฉันแบ่งปันเรื่องนี้กับคุณก็เพื่อให้คุณเห็นว่าคนส่วนใหญ่สนใจอะไร และมันก็น่าวิตกด้วย บางครั้งก็ทำให้ฉันกลัวด้วยเหมือนกัน ที่เห็นว่ามีคน 300,000 คนชอบการพักผ่อนและอยู่เฉยๆ และมีเพียง 42,000 คน ที่ชอบศึกษาพระคัมภีร์ ใน2โครินธ์บทที่5ข้อที่20บอกว่าเราเป็นทูตของพระคริสต์ และทูตคือคนที่เป็นตัวแทน ของ อีกประเทศหนึ่ง หรืออีกอาณาจักรหนึ่ง หรืออีกคนหนึ่ง และ ฉันชอบพระคัมภีร์ฉบับขยายความของ2โครินธ์บทที่5ข้อที่20ที่ว่าเราเป็นตัวแทนส่วนตัวของพระคริสต์ เข้าใจไหมคะเราเป็นตัวแทนส่วนตัวของพระองค์และพระองค์ทรง สำแดงพระองค์ต่อโลกนี้ผ่านทางเรา มันชัดเจนมาก นั่นก็หมายความว่า ฉันไม่สามารถทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ แต่ฉันต้องเลือกว่า ฉันควรจะทำอะไร เนื้อหนังมันแข็งแกร่งและมันจะดึงคุณไปในทางที่ผิด ในกาลาเทียบอกไว้ว่าเพราะความต้องการของเนื้อหนังขัดแย้งพระวิญญาณและพระวิญญาณก็ขัดแย้งเนื้อหนังเพราะทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันดังนั้นท่านทั้งหลายจึงไม่สามารถทำสิ่งที่ปรารถนาจะทำ ดังนั้นมารซาตานจะทำงานผ่านเนื้อหนังของเรา คือร่างกายของคุณและจิตใจของคุณที่ ยังไม่ได้ตรึงไว้กับพระเยซู และจิตวิญญาณของเรา เป็นส่วนลึกที่พระคริสต์สถิตอยู่ และถ้าเราทำตามเนื้อหนังของเรา เราก็จะทำในสิ่งที่ผิดพลาดตลอดเวลามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นบาปแต่มันจะเป็นสิ่งที่ ฉันหมายถึงสมมุติว่า คุณติดสติ๊กเกอร์ยิ้มหน่อยพระเจ้ารักคุณแต่คุณกลับขับรถฝ่าไฟแดง ฉันว่าคุณน่าจะเอาสติ๊กเกอร์ออกจากหลังรถของคุณนะ อเมนไหม ถูกเรียกให้เป็นคนล้ำเลิศ2เปโตรบทที่1ข้อ3มันเป็นส่วนหนึ่งของการทรงเรียกมันไม่ใช่แค่ความคิดเล็กๆเท่านั้น ฤทธิ์เดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางของพระเจ้า โดยการรู้จักพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกเรา ทุกคนพูดพร้อมกันค่ะทรงเรียกเรา ด้วยพระสิริและความล้ำเลิศของพระองค์ ความล้ำเลิศ และความล้ำเลิศ สามารถหมายถึงฤทธิเดช หรือพระลักษณะ ของพระเจ้า แต่พระเยซูตรัสว่าทรงรู้สึกถึงฤทธิอำนาจออกจากพระองค์มันคือฤทธิอำนาจของการเจิมที่ไหลออกมาเวลาที่พระองค์ทรงรักษาใครบางคน และความล้ำเลิศ ก็เชื่อมโยงกับฤทธิอำนาจคนที่ดีเลิศจะได้เลื่อนขั้น คนครึ่งครึ่งกลางๆจะไม่ได้เลื่อนขั้น ฉันยอมที่จะมีใครสักคนที่ ดีเลิศทำในสิ่งที่เขาทำด้วยความดีเลิศ รักษาคำพูด ตั้งใจและใส่ใจในการทำงาน เขาอาจไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุดแต่ฉันขอมีคนแบบนี้มากกว่า ใครสักคนที่ฉลาดสุดๆ แต่ทำงานด้วยกันยาก คอยแต่ออกความคิดเห็นกับเรื่องต่างๆ และชอบนินทาลับหลัง อเมนไหม ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดเสมอที่จะได้เลื่อนขั้น การเลื่อนขั้นมาจากพระเจ้า และพระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่มีความรู้เรื่องอะไรเลย และให้เขาทำในสิ่งที่จะทำให้คนอื่นๆอ้าปากค้างได้เลย ฉันขอบอกความลับอย่างหนึ่ง ฉันไม่มีคุณสมบัติพอที่จะทำในสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่นี้ ไม่มีคุณสมบัติเลย ฉันมีวุฒิแค่ม.ปลาย ฉันเกือบจะตกวิชาภาษาอังกฤษ เกือบตกวิชาภาษาอังกฤษ แต่ตอนนี้ฉันพูดภาษาได้125ภาษา ซึ่งเป็น2ใน3ภาษาของโลก การเขียนของฉันค่อนข้างดี และครูของฉันอยากให้ฉันสมัคร ทุนการศึกษาวารสารศาสตร์ แต่เพราะพ่อของฉันล่วงละเมิดฉัน ฉันก็เลยอยากจะออกจากบ้านและหางานทำเพื่อดูแลตัวเอง ดังนั้นฉันก็ไม่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนนั้น แต่พระเจ้าเจิมฉันและให้ฉันได้เขียนหนังสือถึง150เล่ม ฉันไม่ได้พยายามอวดตัวเองนะ แต่ฉันกำลังบอกว่า ไม่ว่าคุณจะฉลาดแค่ไหน หรือคุณมีวุฒิการศึกษามากแค่ไหนฉันคิดว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่ดีและคุณควรได้รับการศึกษามากเท่าที่คุณทำได้ ฉันไม่ได้ต่อต้านการศึกษานะคะ แต่ฉันสำหรับคนธรรมดาธรรมดาอย่างฉัน ฉันกำลังจะบอกว่า พระเจ้ามองดูที่จิตใจ และพระองค์ทรงดูว่าคุณจะเป็นคนที่ดีเลิศแม้ไม่มีใครเห็นหรือเปล่า คุณจะทำในสิ่งที่ถูกต้องไหมไม่มีคนเห็นหรือเปล่า คุณจะเสียสละคุณจะรับใช้พระองค์ไหมถ้าคุณไม่ได้รับเงินเดือน ฉันจำได้เมื่อหลายๆปีที่แล้วที่มีคนอาสาจะทำในทุกๆสิ่ง และหลังจากนั้นหลายปีต่อมาก็มาถึงจุดที่ว่าถ้าไม่จ่ายเงินก็จะไม่ทำ เราจำเป็นต้องกลับไปสู่การรับใช้พระเจ้าเพราะเรารักพระองค์ ไม่ใช่ด้วยเหตุผลอื่น วันนี้ฉันหวังว่าคุณจะต้องการพระวจนะเรื่องนี้ด้วย คนที่ดีเลิศจะทำเกินความต้องการ เขาจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง เขาจะไปไกลกว่าและทำมากกว่า เขาจะทำมากเกินพอเสมอ และเขาจะทำงานให้ดียอดเยี่ยม จอห์นแม็กเวลล์บอกว่าเป้าหมายหนึ่งของเขาคือทุกครั้งที่เขาออกไปสอน เขาจะทำมากเกินกว่าที่เขาคาดหวังที่จะทำอีกเล็กน้อย ฉันชอบมาก เราถูกเรียกให้เดิน ในความล้ำเลิศ เรารู้ว่าสิ่งที่ล้ำเลิศที่สุดคือความรัก 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 31 กล่าวว่า แต่ความปรารถนาอย่างแรงกล้าและการฝึกฝนอย่างกระตือรือร้นเพื่อของขวัญและพระคุณที่ดีที่สุดของขวัญที่สูงกว่าและทางเลือกที่ดี เราจะสำแดงให้เห็นถึงทางที่ล้ำเลิศกว่า ทางที่ดีที่สุดและสูงเหนือกว่าทุกสิ่งคือความรัก ดังนั้นทุกคนควรจะมีหนังสือและสอนในเรื่องความรัก เพราะทุกสิ่งที่เราศึกษา เราจำเป็นต้องศึกษาเรื่องความรัก เราจะต้องอ่านใน1โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 1 ถึงข้อ 8 และแยกคำเหล่านั้นออกมาและถามตัวเองว่า ฉันเป็นคนอดทนไหม ฉันเป็นคนมีเมตตาไหม ฉันเป็นคนถ่อมใจไหม ฉันจะยอมเสียสละเพื่อความถูกต้องไหม ฉันโกรธใครอยู่หรือเปล่า ฉันอภัยให้คนอื่นได้เร็วแค่ไหน ฉันฉุนเฉียวไหม ฉันโกรธง่ายหรือเปล่า ฉันเชื่อในส่วนดีของคนอื่นหรือเปล่า เราต้องจริงจังกับเรื่องนี้ให้มาก พระเยซูตรัสว่าเราให้บัญญัติใหม่ไว้แก่เจ้าทั้งหลาย บัญญัติใหม่ คือให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน เรารักเจ้ามาแล้วอย่างไร เจ้าจงรักซึ่งกันและกันด้วยอย่างนั้น ดังนี้และคนทั้งปวงจะได้รู้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเรา ในทุกคำสอนที่ฉันสอนส่วนมาก ฉันจะพูดบางอย่างเกี่ยวกับ ความสำคัญในการให้อภัยคนอื่นที่ทำร้ายเรา และฉันคิดว่าจะสอนต่อไปเรื่อยๆ เพราะทุกวันนี้มีคนขี้โมโหมากขึ้นมากกว่าที่ฉันเคยเห็นมาก่อน คุณรู้ไหมว่าในมัทธิวบทที่ 24 ซึ่งเป็นบทที่พูดถึงสัญญาณของยุคสุดท้าย ในวันสุดท้าย เพราะการอธรรมและความชั่วร้ายจะแผ่กว้างออกไป ความรักของคนส่วนใหญ่ซึ่งก็คือพวกเราจะเยือกเย็นลง และมารซาตานก็ชอบมันมาก ฉันจะบอกอะไรให้สงครามฝ่ายวิญญาณที่สูงที่สุดคือ ความรักที่ร้อนแรง เดินในความรัก คือฉันต้องทำงานหนักเกี่ยวกับความรักเพราะอะไรรู้ไหมฉันไม่ได้เป็นคนรักใครง่ายๆและฉันก็ได้ศึกษามาเป็นเวลานานมากและฉันจะบอกคุณว่าฉันไม่มีแรงที่จะโกรธได้อีกแล้วคุณอาจจะบอกว่าคนที่ทำร้ายเราไม่สมควรที่จะได้รับการอภัยแต่ถึงอย่างนั้นเราก็สมควรได้รับสันติสุขอาเมนไหมได้โปรดได้โปรดได้โปรดถ้าคุณยังโกรธใครอยู่ก็ทำเหมือนพระคัมภีร์ที่บอกว่าปล่อยมันไปทิ้งมันไป